สวัสดีครับพี่น้อง <laughs> พี่น้องพ้อกันอีกแล้วเนาะมื้อนี้เนาะมื้อนี้ไวแหน่เด้อพี่น้องข่อยเมื่อยข่อยก็เลยบ่เฮ็ดโอข่อยออกโอมื้อนี้ พ้อกันวันอาทิตย์ เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่เฮ็ดโอก็เลยออกโอพี่น้องมื้อนี้ข่อยอยู่ผู้เดียว ข่อยสิพากินสุกี้เด้อพี่น้องนี่บ่หลายดอก กินผู้เดียวแล้วก็อยู่ในหม้ออีกเครื่องนึงอยู่นี่อีกเครื่องนึงข่อยก็ว่าผู้เดียวเนี่ยมันหลายเติบอยู่เด้เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> นี่แหมแล้วก็มีผักนิดหน่อยพี่น้องนี่ แล้วก็ในหม้อเดี๋ยวเขาเบิ่งในหม้อกัน นี่แหมเห็นบ่ มีกุ้งมีปลาหมึกมีหมูพี่น้อง เดี๋ยวข่อยรีไฟกัน นี่พี่น้อง เนาะ เมนูอร่อยพี่น้องเอ้ยข่อยคิดอยาก สุกี้พี่น้องมากินนำกันเด้อ มื้อนี้น้องสาวข่อยบ่อยู่พี่น้อง มันยังบ่ทันได้มามันมื้อนี้มันหยุดมันไปตีกอล์ฟพี่น้องไปตีกอล์ฟข่อยก็เลยกินผู้เดียว <laughs> น้ำจิ้ม พันท้ายนรสิงห์พี่น้อง มาเด้อกินนำกันแซ่บๆพี่น้องเอ้ยมื้อนี้มื้ออื่นก็วันหยุดแต่ว่าข่อยบ่ได้หยุดข่อยก็สิไปคือเก่าพี่น้อง ไปเฮ็ดงานคือเก่าไปฮอดสิ้นปีพุ่นล่ะเนาะ ไปคือเก่าเหมือนเดิมพี่น้องมากินนำกันเด้อนี่ปลาหมึกพี่น้อง ข่อยซิมเบิ่งก่อนเด้อให้ข่อยซิมแหน่เด้อ <laughs> ข่อยปิดไฟกัน เสียงพัดลมอันโตอันเตาแม่เหล็กมันสิดังแน่พี่น้องนี่ กินนำกันแซ่บๆพี่น้องข่อยกินผู้เดียวพี่น้องหลายเติบ หม้อบักใหญ่ <laughs> นะ พี่น้อง บ่ได้กินโดนแล้วบ่ได้กินหลายมื้อแล้วหิว หิวพร้อมนี่เห็ดเข็มทองพี่น้อง เฮง หมากระไดเนาะมันไม่ใช่ของหมาลูก พี่น้องแซ่บหลายกินนำกันมามามานะ หมูสามชั้นสไลด์พี่น้อง เมนูง่ายๆเนาะ เฮ็ดงานก็เมื่อยๆพี่น้องมื้อนี้ ผักกาดขาวพี่น้องฮ้อนๆอยู่เลยเห็นหม้อ ข่อยคิดอยากแหมข่อยก็เลยซื้อกุ้งลูกกุ้งมากับปลาหมึก ลูกกุ้งตัวน้อยๆนึงหรอก บ่ได้ไปตลาดใหญ่ตลาดน้อยมันอึดพี่น้อง นะ มาเด้อกินนำกันกับข่อยพี่น้องสุกี้เด้อมื้อนี้เนาะ เมนูสุกี้นี่ล่ะ แซ่บ ข่อยว่าสิตั้งกล้องแนวนอนหัวข่อยขาดแหมพี่น้องข่อยต้องถอยกล้องไปไกลอีก <laughs> ข่อยก็เลยเอาแนวตรงก่อนเนาะมื้อนี้นะ <laughs> หัวข่อยขาดครึ่งนึงข่อยเลยบ่เอา ตั้งบ่เป็นไว้บ่ถนัด โอ้ยฮ้อนพี่น้องเอ้ย พากันได้กินข้าวแลงกับหยังนะพี่น้อง เห็ดเข็มทองพี่น้อง ปลาหมึก เฮ็ดกินง่ายๆพี่น้องแกะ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 แล้วก็ต้มใส่นี่เลย เฮ็ดง่ายๆได้มื้อนี้ น้ำซุปก็บ่ยากเทข้าวเนาะจวกลงบาดเดียวก็แล้วพี่น้อง ฮ้อน ข่อยคือบ่ได้เอา ข่อยคือบ่ได้เอาช้อนมาตักวะพี่น้องเนาะ นี่แหมหมูเต็มอยู่นี่พี่น้อง ข่อยสิได้ต้มไว้อีกเด้นี่ ข่อยเอาออกมาจากไฟให้มันร้อน <laughs> พี่น้อง มันเซาร้อน หิว กุ้งกับตัวน้อยๆเองหรอกพี่น้อง ลูกมัน ผักกาดขาวแล้วก็มีอัน ผักบุ้งพี่น้อง แล้วก็อัน เห็ดเข็มทองส่ำนี้ล่ะเนาะกินผู้เดียวง่ายๆ หมู หิว หิว น้ำจิ้มข่อยเบิดละ เอาไม้กันนะพี่น้องเลย แซ่บนะ ข่อยซื้อมาอีกอยู่น้ำจิ้มซื้อมาอีกขวดนึง กินแซ่บๆไปเลยมื้อนี้ กินคนเดียวแซ่บคนเดียวพี่น้อง นะ ยังแซ่บเลยพี่น้องเอ้ย น้องมาเด้อ สิหาว่าบ่ข่อยบ่เอิ้นเด้อ <laughs> ทั้งฮ้อนทั้งเผ็ดทั้งอันบ่แม่นทั้งเผ็ดฮ้อน ฮ้อนเหี้ยแตก สามสั้นสไลด์พี่น้อง เห็ดเข็มทอง พี่น้องย่างแซ่บเลย ไข่ต้มให้มันเบิดกันเด้อพี่น้องเด้อ เปิดไฟจากข้าวก่อน ไข่ใส่เบิดเลยรอบนี้ไข่ใส่เบิดเลยผักนะพี่น้องเนาะ คันบ่เบิดข่อยก็สิกินหลังไมค์เอาเด้อพี่น้อง นี่ไหม ใส่มันเบิดรสเนาะนี่บ่หลายปานใดดอกผู้เดียว แหม ค่อยเปิดไฟ 2,000 องศาพี่น้อง <laughs> กุ้ง ใส่เบิดเลยนะพี่น้องเนาะ กินผู้เดียวแซ่บๆเลยข่อยมื้อนี้ บ่มีผู้ใดมาญาติ หมูพี่น้อง แล้วก็ปลาหมึก เห็นไหมปลาหมึก ใส่หมดเลยจ้ะ แซ่บๆและแซ่บๆนัวๆเลยเนาะมื้อนี้ นี่พี่น้อง กินเบิดหมอนี่ข่อยก็เป็นเป้าเท่านั้นหลายๆ เห็นบ่ ใส่น้ำมันไปมันจังนัว พี่น้องเต็มหม้อปอรอพี่น้องเอ้ย รอจากขาวเด้อพี่น้องเด้อ รอจากขาว รอจากขาวเอากินผักก่อนจังหน่อย นี่ มีผักอยู่หน่อยนึง กินผักจักหน่อยก่อนพี่น้องเอากินขาเวลาเนาะพี่น้องเนาะ กินข้าวเวลาอันนี้ประมาณ3 นาทีก็สุกพี่น้อง ข่อยคิดว่านะ ต้มแป๊บเดียวเพราะว่าไฟ 2,000 องศาได้พี่น้องข่อยเปิด <laughs> ผักซื่อๆก็แซ่บฮะนี่ ใจฮ้อนได้ข่อย หิว ใกล้แล้วพี่น้อง ให้หมูสุกอีกจักหน่อยก่อนนะพี่น้องเนาะ เห็นไหม ให้หมูมันนั่นสุกจักหน่อยก่อน อีกนาทีหนึ่ง มาเด้อกินน้ำไข่ พี่น้องข่อยบ่รอแล้วปลาหมึกข่อยสุกแล้ว <laughs> ปลาหมึกข่อยสุกแล้ว นี่แหม่ปลาหมึกหวานๆนี่แหม่พี่น้อง ปลาหมึกข่อยสุกแล้ว กินได้ หมูก่อน หมูก็สุกแล้วล่ะ ตั้งแต่เขาจุ่มน้ำลงไปจังซี่เขายังเอาขึ้นมากินแล้วพี่น้องเนาะ อันนี้มัน สุกแล้ว แซ่บ รีไฟกัน 600 องศา อยากแซ่บเลยพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย ข่อยสิกิน กินบ่เบิดดอก ข่อยสิกินหลังไมค์เอาพี่น้อง เนาะ กินสู่พี่น้องอีกจักสามสี่คำก่อน ข่อยสิกินหลังไมค์เอาดอก มันสิโดนโพด ฮ้อนนะ ฮ้อน อีกแล้ว พี่น้องอย่าฮ้อนเลย <laughs> ลวกปากข่อย พี่น้อง อันนี้ข่อยสิเอาไว้กินหลังไมค์เอาดอก มันสิโดนโพด มื้อนี้ก็สิเอาไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย อันนี้สิกินหลังไมค์ กินต่ออีกนี่ล่ะ กินจนเบิดนี่ล่ะ <laughs> อย่างแซ่บเลยพี่น้อง เอาไว้ส่ำนี้เนาะ มื้อนี้เนาะ จั่งใดก็ฝากคือเก่าล่ะเนาะพี่น้องเนาะ ฝากติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ให้ Patinya พาเพลินนะพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนพร้อมก็ดีคือกันเนาะพี่น้องเนาะ บัดหาลงคลิปใหม่สิได้เด้งขึ้นเลยเนาะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้เด้อ พ้อกันคลิปหน้าครับ มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ บ๊ายบาย